ไอ้นี่เปิดไฟค้างไว้อีกแล้ว ต้องมาปิดให้มันตลอดเลยโอ้ยเนาะ ในตู้เย็นมีอะไรกินบ้างนะ
เอ้ย
ไฟทำไมไม่ใช้แล้วไม่ปิดฮะ
ไม่มีอะไรกินเลยฮะ
ถามว่าทำไมไม่ปิดไฟฮะ
ต้องมาไล่ปิดให้ทุกครั้งเลยเนี่ย
อันนี้ไม่กินไม่กิน
ถามว่าทำไมเปิดไฟไว้ฮะ
ไม่ใช้ก็ปิดดิจะได้ไม่เปลืองไฟ ก็เราไม่ใช่คนที่ต้องมาจ่ายค่าไฟนี่นะ ทำไมเราต้องมาสนใจด้วยอ่ะ เฮ้ย ทำไมคิดงั้นนะ มันก็เป็นเงินเหมือนกันนะเว้ย ก็ผลจากการไม่ปิดไฟอ่ะ เด็กดื้อต้องโดนอะไร อย่ามาตามชู้ไป อย่ามาอยู่กับหนู อย่ามาอยู่กับลูกเลย
เฮ้ยมานี่
วันละเชียวไม่เนี่ยสินะ
จะหนีทำไม
ขอเหอะ ถือว่าช่วยกันได้ไหม แค่ไม่กี่อย่างไม่กี่ข้ออะช่วยทำกันหน่อยได้ไหม
ก็เราไม่รู้ต้องทำยังไงอ่ะ การประหยัดไฟ การประหยัดพลังงานอ่ะ สอนเราหน่อยได้ปะล่ะ ได้ดิ แล้วว่าตาม 1. แกต้องปิดคอมพิวเตอร์ทุกครั้งหลังจากที่แกไม่ใช้แล้ว หรือตั้งค่าพักหน้าจอเมื่อไม่ใช้งาน ก็จะช่วยประหยัดพลังงาน หรือว่าตั้งค่า Sleep Mode ไว้ ก็จะช่วยประหยัดพลังงานได้ 2. ตั้งอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศเป็น 25 องศา สามารถประหยัดค่าไฟได้ถึง 10% เลยนะ 3. ปิดไฟทุกพักเที่ยงอย่างน้อยวันละ 1 ชั่วโมง 4. แกต้องปิดสวิตช์ไฟทุกครั้งหลังเลิกงาน และ 5. สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด การเดินขึ้นบันได 1-2 ชั้นอะแทนการใช้ลิฟต์โดยสาร เพราะการใช้ลิฟต์แต่ละครั้งต้องเสียค่าไฟถึง 5-7 บาท แน่นอนว่าการทำงานของทุกสำนักงานอะต้องใช้ไฟมากอยู่แล้ว ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วอะเราก็สามารถประหยัดไฟได้ ตามวิธีที่เราแนะนำแกไปก็พอปะ สามารถลดค่าไฟของที่ทำงานไปได้เท่านึงเลย ถ้าหากแกรู้แบบนี้แล้วอะอย่าลืมช่วยกันประหยัดไฟในที่ทำงานกันด้วยล่ะ เข้าใจที่พูดไหม Sir yes sir ถ้ารู้แล้วก็อย่าให้มาลองอีก ขอบคุณทุกคนมากที่ทนฟังมาถึงตอนนี้ มาช่วยกันประหยัดไฟประหยัดพลังงานกันนะ